รู้ยังเริ่มเล่นเซิร์ฟใหม่ เริ่มไม่พลาดทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มาวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Eddga New Era ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์กิจกรรม จะมีระยะเวลา เจ็ด เดือนครับ ก็คือไปจบอยู่ที่เดือนตุลาคมปี สองห้าหกแปด ปีนี้นั่นเองเนาะพอครบแล้วนะเขาจะรวมกลับเข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์หลักก็คือเซิร์ฟเวอร์ Classic Baphomet เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นต่างๆนานาเดี๋ยวเราค่อยทยอยทยอยไปด้วยกันเป็น อี พี ต่างๆ เป็นคลิปสั้นๆต่างๆ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผ่านไปแล้ว สิบแปด นาที อ้าวเรื่อง มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะอยู่หน้าจอตรงนี้เนาะใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับ สามารถล็อกอินผ่านและก็ล็อก Baphomet ได้เลยนะ มันจะมีแยกออกไปเป็นเซิร์ฟเวอร์ New Era นะแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้ description นี้กดเพิ่มเติมนะครับ ในคอมเมนต์ด้วยเนาะเดี๋ยวผมปักหมุดเอาไว้นะครับ สามารถโหลดเริ่มต้นไปด้วยกันได้เลยนะ เมื่อโหลดไฟล์แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถจะแตกไฟล์แล้วเล่นได้เลย อาจจะไม่ต้องอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ แป๊บเดียวเราเล่นได้เลย
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะ ในเซิร์ฟเวอร์ Era ไม่ใช่ ในเซิร์ฟเวอร์ Eddga นี้นะ เราจะมีช่องตัวละครทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ผมสร้างไว้แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวช่องตัวที่สามนะครับ ผมจะคลิกสร้างเลยนะ กดบวกขึ้นมานะ แล้วก็กดเลือกเพศนะครับ เลือกทรงผมอะไรก็ว่าไปนะ อย่าลืมตั้งชื่อนะ ผมตั้งเป็น Devil เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะตัวนี้ ปึ๊บ นี่ Devil เก้า นี่ แล้วก็กดสร้างตัวละครไปเลยครับ ปึ๊บ ถ้าสร้างได้มันจะขึ้นแบบนี้ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ หรือกดเริ่มเกมตรงนี้เข้าไปเลยพอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าที่เราคุ้นเคยนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเก็บเวลนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น สาม อย่าง เราจะได้รับของแจก สาม แบบนี้ แบบที่หนึ่งครับ เป็นแบบผู้เล่นที่เติมตังห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะต้องเป็นผู้เล่นที่เติมตังมาในช่วงโปรโมชั่นนะ ก่อนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเท่านั้น แล้วก็ต่อไปเป็นผู้เล่นที่สอง สมัครสมาชิกลงทะเบียนก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ดมีนาคมก็จะสามารถได้รับของเหมือนกันนะ และก็ผู้เล่นข้อที่สามครับ ผู้เล่นที่แบบเอ้ยเพิ่งมามาไม่ทันนะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจเสียใจครับ เขาก็มีการเล่นแบบ training ground แล้วก็ของแจกมีหมวกมีอาวุธแจกอยู่นะ มีปั๊มสามารถที่จะเดินทางไปได้ในช่วงแรกๆนะครับ ก็ไม่ได้ลำบาก ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ มาย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งก่อนครับ ใครที่เป็นผู้เล่นแบบเติมตังค์ เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแล้วนะ ให้เราเนี่ยเลื่อนเมาส์ไปด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมี dropdown list ตรงนี้เห็นไหมฮะ คลิกปุ๊บ กดไปที่คำว่าจดหมายฮะ มันจะขึ้นแบบนี้มาให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกไปที่แถบประกาศ มันจะมีสี่แถบเนาะ คลิกแถบประกาศปุ๊บ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะมีจดหมายขึ้นมา อ่ะก็คลิกเลยนะฮะมันจะเขียนว่าโปรโมชั่น pre-order อ่าของผมเนี่ยห้าร้อยบาทถ้าใครเติมมากกว่านี้ก็ได้มากกว่านี้มันก็จะมีรูปของมานะครับเป็นจดหมายให้เรากดดาวน์โหลดลงมาในจดหมายนะเมื่อเราเปิดมาแล้วเราจะได้เหรียญแล้วก็ได้ของแล้วก็ได้โอกาสที่เราจะไป reset นู่นนี่นั่นอันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อเนาะในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะแต่วิธีการรับคือแบบนี้ปิดไปสำหรับใครที่ลงทะเบียนด้วยนะก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับมันจะเขียนว่าลงทะเบียน หนึ่งแสน ไอ ดี เราก็จะได้รับของสวมใส่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น costume ไม่ว่าจะเป็นของสวมใส่อื่นๆที่เราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะอ่าสุ่มของสุ่มหมวกอะไรก็ว่าไปสำหรับคนที่ได้รับมาแล้วมันมี costume ขึ้นมานะครับกด Alternate E ขึ้นมามันจะมีในชุดสวมใส่ที่เป็นชุดสงกรานต์ costume เมื่อเรา double click แล้วเนี่ยมันจะสวมใส่ขึ้นมาเท่ๆใช่ไหมครับแต่เราจะไม่สามารถตี monster ได้วิธีการที่เราจะต้องตี monster ให้เราพิมพ์ขึ้นมาแบบนี้ฮะ Enter ลงไปในช่องพิมพ์แชทพิมพ์ slash พิมพ์ slash แล้วก็ N O C O S P L A Y กด Enter ฮะเจ้าตัวชุดนั้นอ่ะมันจะหายไปหายไปเลยนะไม่มีอีกแล้วนะมันจะหายไปเลยไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถตี monster ได้แล้วเนาะโอเคหนึ่ง สองและจบไปแล้วต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยรวมถึงคนสายฟรีหรือมาลงทะเบียนไม่ทันนะครับเราสามารถที่จะเล่นวิธีนี้ได้ครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะฮะให้เราเนี่ยเดินเข้ามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับคลิกคุยกด Enter รัวฮะเราจะได้รับ quest ในการบอกด้านขวาบนนะฮะเพื่อนๆกด Alternate ค้างไว้แล้วกด U ขึ้นมาฮะตัวนี้มันจะบอกว่าเรามี quest อะไรนะเห็นไหมเราคลิกไปได้ครับปุ๊บมันก็จะบอกว่า quest เราคืออะไรถ้าเกิดใครอยากจะให้ quest ตรงนี้มันอยู่ด้านขวาบนจอตรงนี้เห็นไหมที่มันขึ้นมาเขียวๆอะตรงนี้นะครับที่ผมเอาเมาส์ขยับอยู่เนาะให้เพื่อนๆติ๊กตรงนี้ฮะมันจะเปิดปิดเห็นไหมฮะเปิดปิดได้นะผมก็กดเปิดไว้แล้วกันเนาะกด Alternate U ปิดไปไปทีนี้เราจะเริ่มไปด้วยกันแบบนับหนึ่งครับก็คือให้เราเดินออกด้านขวาจากจุดเกิดเมื่อกี้ข้ามสะพานลอยนะครับเดินตามเพื่อนๆคนอื่นไปนะแล้วก็เห็นจุดวาร์ปนี้ก็เข้าไปเลยฮะเข้ามาแล้วให้เราเดินตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาแล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้คลิกและกด Enter รัวๆไปเลยฮะไม่ต้องไปอ่านครับขี้เกียจอ่าน <laughs> พอเราเข้ามาในนี้นะครับให้เราเดินออกด้านขวาและเดินตรงขึ้นไปนะฮะจากตรงกลางนะครับจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งชื่อว่า Blade ให้เราคลิกคุยกด next กด next enter รัวๆเลยฮะ enter รัวๆไปเขาก็จะแจกของ up level เราสอนเราทำนู่นนี่นั่นอ่านไหมไม่อ่านแล้วก็เสร็จแล้วนะครับให้เรากด alternate ค้างไว้และกด E ขึ้นมาเขาเรียกว่าของสวมใส่ให้เรากด alternate กด Q ขึ้นมาเขาเรียกว่าหน้าต่างการใส่ตัวละครอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้เรา double click ตั้งแต่ตัวแรก สี่ห้า ตัวนะครับอ่ะผม double click เลยนะปึ๊บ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 จนถึงมีดดาบก็พอว่าเจ้าตัวโล่เนี่ยถ้าเราใส่เวลาเราไปตี monster จะทำให้เราตีช้าลงนิดนึงเราไม่จำเป็นต้องถึกก็ได้เนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ให้กด Escape ออกไปนะครับปิดไปเสร็จแล้วให้เราคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคลิกคุยครับกด Enter รัวอัพเวลแล้วแจกของให้เราเพิ่มเติม Enter เลยอย่างเดียวเลยพอคุยเสร็จนะครับให้เราเดินลงมาตรงนี้จะเจอ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะตัวนี้เขาเรียกว่าจินฮานะแต่ถ้าจูฮาก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> โดนแบนแบบว่าจูฮา โอเคคลิก แล้วก็กด enter รัวๆครับเขาจะสอน skill first aid เนาะพอคุยเสร็จให้เรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมตัวเบลดอีกครั้งหนึ่งคลิก กด enter รัวๆครับผมปึ๊บ อ่าเขาจะได้ฟรี ticket นู่นนี่นั่นให้เราเนี่ยสามารถเปิดคาฟ้าและวาร์ปไปยังเมืองต่างๆได้ฟรีนะเสร็จแล้วให้เราคลิกคุยอีกครั้งหนึ่งอันนี้กดช้าๆให้เลือกข้อที่สองกรุณาส่งค่าไปห้องถัดไปกดโอเคครับกด close เขาจะวาร์ปเราไปสู่ดินแดนอันลี้ลับ ที่มีคนตายกันเพียบ <laughs> โอเค พอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เราเดินออกด้านขวาเจอ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งชื่อว่าคาฟ้าเห็นไหมให้เราคลิกคุยนะครับแล้วก็กด next next น่าจะรัวไหม next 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 รัวๆเลยฮะ next รัวๆเลย ปุ๊บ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 นี่จนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้ที่แบบว่าถามว่าอะไรคืออะไรเกี่ยวกับ save อะไรเงี้ยอันเนี้ยให้เรากด cancel ไปนะปุ๊บเสร็จแล้วนะครับให้เราเดินออกด้านขวาจากคาฟ้าเนี่ย เดินออกด้านขวานะฮะระวังตายด้วยนะเดินออกด้านขวานะตรงนี้ เห็น เอ็น พี ซี ตัวนี้ไหมครับชื่อว่าเบลดเหมือนกันเลยนะฮะให้เราคลิกคุยกด enter รัวๆครับผม อ่าเขาจะแจกของแล้วก็ให้ quest มาเห็นไหม quest ด้านขวาบนไหมครับหรือใครไม่มีกด alternate ค้างไว้ให้กด U คลิกปุ๊บมันจะบอกว่าให้กำจัดโปลิงหนึ่งตัวทีนี้เราก็ให้เราตีโปลิงเลยฮะปุ๊บเจอโปลิงตีปุ๊บ ได้ไหมไม่ได้เฮ้ยอย่าอย่าอย่าตัวนี้มันตามมาเออ <laughs> เดี๋ยวเออเรียบร้อยฮะ <laughs> เขาเอามาทำไมวะตัวเนี้ย ผมคิดว่าเขาเอามาไม่ให้ คนแหลกเหรอให้คนตายแบบจะได้ไม่ล็อก login กันใช่ไหมฮะ ตายอีกแล้ว <laughs> อ่าโอเคไม่เป็นไรจริงๆมันมี เอ็น พี ซี ตรงอื่นด้วยนะเพื่อนๆไม่ไม่มาตรงนี้ก็ได้เนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงผมก็เดินตรงนี้แหละ โอเคนะก็ให้เราตีโพลิงนะนี่เจอโพลิง เจอปะนะโพลิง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 ขอค่าเถิดขอค่าเถิด ได้ไหมไม่ได้อีกนะครับเราจะต้องตีโพลิงตายเป็นคนสุดท้ายนะถึงจะได้นะครับ ขออนุญาตเดินไปเดินมาก่อนนะครับเดี๋ยวนะผมกด กด up status นะครับกด alternate E กด alternate A ขึ้นมานะก็จะมี status อยู่ด้านซ้ายนี้เห็นไหมฮะแล้วก็กดผมอัปเดตแล้วกันเนาะ จะได้ตีโดนครับอัปเดตยังไงก็ต้องอัพยี่สิบอยู่แล้วแหละ อืมโอเค ไปต่อ ลุยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วตี อือ ไม่ได้อีกขู่มัน เราไม่ได้ตีคนสุดท้ายไงเฮ้ยนี่นี่นี่ เออได้แล้วฮะพอเราได้เสร็จแล้วนะมันจะขึ้นคำว่า polling สำเร็จเห็นไหม ให้เราเนี่ยเดินกลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี เจ้าตัวเบลดอีกครั้งหนึ่งคลิกคุยอ้าวตายแล้ว <laughs> เออ จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆตายนะครับมันมีอีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนที่วาร์ปให้ดีกว่า อ่าอ่ะเดี๋ยวคุยเบสก่อนแล้วกันนะคุยตัวเบสครับกด enter กด next รัวๆ enter รัวๆนะครับเราจะได้เจ้าตัวหมวกนี้มานะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นหมวกไหม กด alternate E ขึ้นมานะครับเราจะได้ตัวหมวกตัวนี้ให้เรา double click ใส่หมวกตัวนี้เลยนะผม double click ใส่รวมถึงอาวุธด้วยนะครับเสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปคลิกที่ เอ็น พี ซี เบสอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ enter รัวๆฮะ ปึ๊บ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 อ่าแล้วก็คลิกคุยอีกครั้งหนึ่งฮะปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับคลิกคุย สองสาม ทีอ่ะเราจะได้เบอ่าเขาเรียกว่าอะไร Blessing Agi มานะครับช่วยให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะหรือใครคิดว่ารำคาญตัวนี้มันมีคนตายคนเยอะเกินไปให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปด้านต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ด้านทางออกวาร์ปแดงด้านซ้ายเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูนะกด Alternate E ขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนพวกเจ้าตัวของวิ่งต่างๆนะอ่าปั๊มเลสปั๊มอะไรออกมาเนาะอ่ะผมจะวิ่งแล้วนะไปขออภัยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วนะครับสามารถเลื่อนได้เนาะ YouTube สามารถเลื่อนได้นะครับเพื่อนๆลองเลื่อนดูสำหรับคนที่แบบเอ้ยรู้อยู่แล้วแต่ต้องการดูเฉพาะอย่างตอนนี้เป็นสำหรับมือใหม่ก็แล้วกันเนาะอาจจะพูดละเอียดหน่อยนะครับกดตรงนั้นตรงนี้กด potion อะไรเงี้ยถือว่าเป็นการบอกผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับที่เราอาจจะไม่ได้เล่นมานานแล้วเนาะเมื่อเราว้ามานะครับตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ถ้าใครรำคาญตรงนั้นนะฮะให้เราว้ามาตรงนี้นะครับมีแองเจลิงเหมือนกัน <laughs> เออ <laughs> นี่เพื่อนเห็นไหมเห็นตำแหน่งผมไหมฮะ ให้เราว้ามาตรงนี้ครับก็จะมี เอ็น พี ซี Base เหมือนกันเห็นไหมเออมีคาฟ้าตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่เพื่อนๆก็สามารถมารับวาร์ปตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับลองดูนะกด enter รัวๆไป เห็นไหมฮะผมก็ได้เหมือนกันเนาะ อ่าเป็นไง ทีนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆเก็บเวลไปเรื่อยๆนะฮะพอเราเก็บเวล job เก้าแล้วนะครับตรงนี้มันจะขึ้น job เก้าด้านซ้ายบนตอนนี้ผม job ห้าอยู่ กด Alternate แล้วกด S ขึ้นมานะจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดคำว่า Basic ตรงเนี้ย double click ไปเลยจนกว่าจะครบเก้าตอนนี้ผมไม่ถึงไงพอแล้วก็กด Apply ตรงนี้กดโอเคไปมันจะเป็นการ up skill ครับเพื่อผ่าน quest เสร็จแล้วให้เราเนี่ยเลือกว่าจะเป็นอาชีพอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมจะเป็นนักดาบให้เราคุยกับเจ้าตัวนักดาบนะตัวนี้ตัวนี้ คุยปุ๊บกด next นะครับเลือกเปลี่ยนอาชีพเป็น Swordsman ถ้าอันอื่นก็เป็น Archer อะไรเขาว่าไปเนาะเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ กด next ไปกด next ไปแล้วก็เลือกว่าข้าต้องการที่จะเป็น Swordsman กดโอเคไปเขาจะวาร์ปเราไปยังเมืองนักดาบและเป็นห้องเปลี่ยนอาชีพ อ่าส่วนวิธีการเปลี่ยนอาชีพก็เหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนตามนั้นอีกทีหนึ่งได้นะครับและนี่ก็คือวิธีการของการเริ่มต้นใหม่ก็รู้แบบนี้เราจะได้ทำงานง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้นเนาะถ้าเพื่อนๆมีคำถามเห็นด้วยไม่เห็นด้วยดีไม่ดียังไงในเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องการอะไรเพิ่มนะสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์เพื่อเป็นการร่วมพูดคุยไปด้วยกันได้เนาะอยากได้คลิปแบบไหนเพิ่มอยากให้แนะนำแบบไหนเพิ่มเดี๋ยวผมจะไปทำให้แล้วก็หาข้อมูลมาแล้วก็ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเดินทางไปด้วยกันกับเซิร์ฟเวอร์ Eddga New Era เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับนี้หลอคอลิ้นพันเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ